Om Shanti วันนี้วันที่ 21 เดือนมิถุนายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ก่อนที่จะมาเป็นเทพแน่นอนลูกจะต้องเป็นบรามิน ผู้ที่เกิดผ่านปากของบรามาเท่านั้นเป็นบรามินที่แท้จริง ผู้ที่จะมาเป็นเทพโดยการศึกษาราชาโยคะคำถามของเมรีในประเด็นใด คือการชุมนุมทางจิตวิญญาณของลูกที่เฉพาะพิเศษและแตกต่างจากการชุมนุมทางจิตวิญญาณอื่นๆคำตอบ ในชุมนุมทางจิตวิญญาณอื่นๆไม่มีเป้าหมายหรือจุดหมายผู้คนนั้นสูญเสียทรัพย์และสมบัติของพวกเขาและก็เล่ร่อนไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆลูกนั้นไม่ได้เล่ร่อนไปในชุมนุมทางจิตวิญญาณนี้นี่เป็นโรงเรียนเช่นเดียวกับเป็นชุมนุมทางจิตวิญญาณลูกศึกษาในโรงเรียนนี้ลูกนั้นไม่ได้เล่ร่อนการศึกษาก็หมายถึงการหารายได้ลูกหารายได้ได้มากเท่าที่ลูกศึกษาและซึมซับความรู้นี้แล้วดลใจให้คนอื่นๆทำเช่นเดียวกันการเข้ามาสู่ชุมนุมทางจิตวิญญาณนี้หมายถึงการมีประสบการณ์ไม่มีอะไรนอกจากประโยชน์ภาระของคุณธรรมจุดแรกตรึกตรองความรู้นี้แล้วจงมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองตัดบาปของลูกออกไปโดยการควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองจงมาเป็นผู้ที่ไม่มีความรุนแรงสองชั้นจุดที่สองทำสติปัญญาของลูกให้สะอาดและบริสุทธิ์และศึกษาความรู้ราชาโยคะเพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูงขอให้มีความสุขตลอดเวลาในหัวใจของลูกว่าลูกกำลังฟังเรื่องราวที่แท้จริงนี้ในการที่จะมาเป็นนารายณ์ที่แท้จริงและกำลังจะเปลี่ยนจากมนุษย์ให้เป็นเทพพรของบาบาขอให้ลูกนั้นจงเป็นโยคีตลอดเวลาผู้ที่จิตใจและสติปัญญาทำงานอย่างแม่นยำตามคำสั่งของลูกพลังพิเศษสำหรับการที่จะมาเป็นโยคีได้ตลอดเวลาก็คือการมาเป็นนายของตัวลูกเองก็คือจิตใจและสติปัญญาของลูกมันตราเองก็คือมันมนบาปคือเพ่งรวมจิตของลูกอยู่กับพ่อ โยคะถูกกล่าวว่าเป็นโยคะของสติปัญญา ดังนั้นถ้าพลังพิเศษเหล่านั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของลูก นั่นก็คือถ้ามันทำงานอย่างเหมาะสมตามคำสั่งของลูก ถ้าลูกสามารถมีความคิดอะไรก็ตามที่ลูกต้องการ ถ้าลูกสามารถเพ่งรวมสติปัญญาของลูกอยู่กับอะไรก็ตามที่ลูกต้องการแล้ว และสติปัญญาของลูกไม่ได้ทำให้ลูกผู้เป็นราชาเร่ร่อน แต่จะทำงานด้วยระเบียบวินัย ลูกต่อมาก็จะถูกกล่าวว่าเป็นโยคีได้ตลอดเวลา คติพจน์ในวันนี้จงมาเป็นนาย ครูของโลก อย่าได้ทำเวลาให้เป็นนายหรือเป็นครูของโลก อัจฉะ โอมชานติ